ถึงตอนนี้ไม่ได้ไปเล่นแต่ครั้งหน้าในอนาคตผมหวังว่าจะได้ไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโอ้โหล่าสุดทางด้านของซูซูกิครับ หวังว่ามีโอกาสไปร่วมทีมแมนยูอีกแน่ในอนาคตไม่ต้องกลัวนะครับล่าสุดทางด้านของไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูของแซงทรุยดองครับหวังว่าจะมีโอกาสย้ายไปเล่นให้กับแมนยูอีกครั้งแน่ในอนาคตหลังปฏิเสธไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ นายประตูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ได้รับความสนใจจากเอริก เทนฮากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหวังว่าจะเอาไปเป็นมือสองของทีมนะครับแต่เจ้าตัวปรารถนาที่จะได้ลงเล่นมากกว่าเพื่อพัฒนาฝีมือ ยังไงก็ตามครับซูซูกิเนี่ยยืนยันว่าความฝันของเขาจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตเนี่ยเป็นความจริงแน่ๆและหวังว่าจะได้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับแมนยูมาฟังสิ่งที่ซูซูกิได้ให้สัมภาษณ์กับดิกเกสสื่อของเว็บญี่ปุ่นนะเขาบอกว่า <laughs> ความฝันของผมคือการได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอืมเป็นความจริงนะที่ผมได้รับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แมนยูไปคว้าตัวโอนาน่าในฤดูกาลนี้ดังนั้นผมต้องการเล่นในระดับที่ผมสามารถทำได้ แม้ว่าผมจะไม่ได้ไปที่นั่นในตอนนี้แต่แน่นอนว่าผมยังอยากไปเล่นที่นั่นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพื่อให้ก้าวหน้าไปทีละขั้นผมจึงตัดสินใจมาเล่นที่เบลเยียม อันนี้คือสิ่งที่ไซออนซูซูกิได้สัมภาษณ์บอกว่าอนาคตไม่ปิดกั้นนะครับ หวังว่าจะได้ไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตนะครับโอ้โหอยากจะไปและได้เป็นมือหนึ่งเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอยากจะได้ข้อเสนอแบบนี้มากกว่า ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ไซออนซูซูกิได้ให้สัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม